เราไปดูการดำเนินงานของการแถลงร่วม 3 ฝ่ายบังคับใช้กฎหมายด้านความมั่นคงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้กันค่ะ ยึดหลักสิทธิมนุษยชนในการแสวงหาทางออกอย่างสันติสุขในพื้นที่ค่ะ ที่ศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติส่วนหน้าอำเภอเมืองจังหวัดยะลาพลโทสันติสกุลตนาถแม่ทัพภาคที่ 4 พร้อมด้วยพลตำรวจโทปิยวัฒน์เฉลิมศรีผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 รองผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติส่วนหน้าพันตำรวจโท วรรณพงษ์คชรัตน์เลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้ร่วมแถลงผลการปฏิบัติการบังคับใช้กฎหมายด้านความมั่นคงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยมีการรายงานความคืบหน้าคดีสำคัญจากกองกำลังตำรวจจังหวัดชายแดนภาคใต้ในการชี้แจงการเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความรุนแรงในพื้นที่โดยศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้และการชี้แจงนโยบายเกี่ยวกับการติดตามบังคับใช้กฎหมายในพื้นที่โดยกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าค่ะทางด้านของแม่ทัพภาคที่ 4 นะคะก็กล่าวถึงนโยบายที่เกี่ยวข้องกับการติดตามบังคับใช้กฎหมายในพื้นที่ว่าการปฏิบัติการที่ผ่านมานั้นค่ะในทุกกรณีที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าได้มีการบังคับใช้กฎหมายได้มีการเน้นย้ำทุกหน่วยงานทุกครั้งค่ะในการปฏิบัติงานในเรื่องของการปฏิบัติตามหลักกฎหมายหลักสิทธิมนุษยชนรวมไปถึงให้เป็นไปตามกระบวนการอย่างเคร่งครัดไม่ละเลยต่อการปฏิบัติหน้าที่ไม่นิ่งนอนใจใช้มาตรการจากเบาไปหนักค่ะ
ค่ะโดยได้เน้นย้ำเสมอนะคะในเรื่องของการเจรจาเป็นหลักในการติดตามบังคับใช้กฎหมายในพื้นที่โดยได้มีการสนธิกำลังร่วม3ฝ่ายค่ะรวมไปถึงการเชิญผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นผู้นำศาสนาเข้ามามีส่วนร่วมในการเจรจาเกลี้ยกล่อมต่อผู้ก่อเหตุรุนแรงนะคะจากการบังคับใช้กฎหมายในทุกๆครั้งที่ผ่านมาโดยไม่ต้องการให้เกิดการสูญเสียแต่ต้องการที่จะเห็นความร่วมมือกันเพื่อที่จะให้ผู้ก่อเหตุรุนแรงค่ะได้เข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายในส่วนของมาตรการในการควบคุมพื้นที่ได้จัดกำลังจรยุทธ์กระจายในทุกพื้นที่โดยเน้นพื้นที่เสี่ยงป้องกันการก่อเหตุหรือตอบโต้จากกลุ่มก่อการ ขออภัยค่ะจากกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงนะคะโดยได้กำชับให้เจ้าหน้าที่พูดคุยและสร้างความเข้าใจแก่ครอบครัวและญาติของผู้ต้องสงสัยให้ทราบถึงขั้นตอนของการทำงานของเจ้าหน้าที่รวมทั้งให้ปฏิบัติการด้วยความโปร่งใสยุติธรรมคำนึงถึงสิทธิมนุษยชนให้มากที่สุดค่ะ